ร้อง น้องให้น้องที่มมสท่อนหนึ่ง มาร้องพคบโคราช เพิ่มอีกให้หนึ่งท่อน จะต่อไปเรื่อยจนครบพอดีเกษียณ <laughs> เพลง คิดฮอดทุกคนเลยทุกคนเลยที่เป็นคนไทยนะ พูดถึงหลายจังหวัดเพราะว่า พี่น้องชอบแม่ทัพหลายจังหวัดก็เลยร้องเพลงหลายจังหวัด ไม่มีอะไรนะครับไม่ไม่ได้หมายถึงสุภาพสตรีอะไรนะครับ น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่น อุบลน้องแนนสาวแอนคนกาฬสินธุ์ เมืองเลยน้องเอ๋ย อำนาจเจริญน้องพิน ร้อยเอ็ดคนชื่อกระถิน น้องนรินทร์อยู่มุกดาหาร สาวน้ำสกุลสาวมุนน้องคาย สารคามน้องอายสาววิไลเป็นคนบึงกาฬเอาแล้วก่อนเนาะพอแล้วเนาะ ขอบคุณมากนะครับ มอบให้กับพี่น้องคนไทยแล้วก็พี่น้องพคบทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ